สวัสดีค่ะ มาเจอกับยาอาคิตะเจแปนสาวชนบทนะจ๊ะมื้อนี้มาบ้านพี่คนไทยอยู่อันจังหวัดเดียวกันจ้ะแต่คนละอำเภอเนาะมื้อนี้มาหาสาวใต้นะคะมื้อนี้พี่เพิ่นเฮ็ดน้ำยาใต้ให้กินเนาะนมจีนพี่เห็นบ่คะสีสันน่ากินมากเลย นึกอยากกินตอนแรกว่าสิตำบักหุ่งก็เลยโอ้บ่ได้กินน้ำยาไต้โดนแล้ว บอกให้พี่เพิ่นเฮ็ดให้กินแหน่เพิ่นก็จัดให้เลยจ้ะพอดีให้หน่อไม้มายาก็เอาหน่อไม้มาฝากเพิ่นพอดีใส่เลย ใส่กันเลยแซ่บเลยจ้ะบัดนี้ อร่อยจังฮู้ <laughs> ภาษาใต้เนาะอีสานก็แซ่บแซ่บหลายแซ่บหลาย ภาษาใต้ก็อร่อยจังฮู้มาจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ผักเนี่ยยังบ่หลายเนาะจ้ะต้องรอหน้าร้อนกว่านี้ นี่แซ่บๆหน่อไม้สดๆมาใส่แกงโอ้แซ่บยังบ่ทันได้กินอยู่น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง <laughs> บ่ได้กินโดนแล้วแหมโอ้ยเว้าไปก็กลืนน้ำลายไปจ้ะเพราะว่าไผก็กลืนน้ำลายเนาะเบิ่งเห็นอาหารแล้วยังบ่ทันได้กินก็แบบน้ำลายแตกแหมเว้าไปกลืนน้ำลายไปโอ้ยของแซ่บเนาะพี่น้องโดนแล้วบ่ได้กินบ่ได้มาเพราะว่าต่างคนต่างยุ่งงานเนาะยุ่งวุ่นวายนำนา นำฮั้วนำสวน พี่ย่าที่เพิ่นชื่อย่าคือกันนี่ล่ะจ้ะเพราะว่าเพิ่นอยู่นี่มา20กว่าปีแล้วปลูกผักขายผักไทยผักญี่ปุ่นเป็นคนไทยคนแรกเนาะที่ปลูกผักไทยขายส่ง JA สวนที่ใหญ่ที่สุดจ้ะในอาคิตะเดี๋ยวมื้ออื่นสิพาไปเบิ่งสวนผักเนาะจ้ะว่าเพิ่นปลูกหยังแหน่เนาะสวนใหญ่จ้ะกว้างใหญ่หลายบัดนี้ก็เซาเว้าเถอะจ้ะมากินบัดนี้ <laughs> น้ำลายแตกเอาขออนุญาตกินก็ได้จ้ะพี่น้องหมึกแตงญี่ปุ่นจ้ะเนี่ยหมึกแตงไทยตอนนี้ยังบ่ทันได้กินรออีกเดือนหน้าพี่เพิ่นกำลังปลูกกินแตงญี่ปุ่นไปก่อนจ้ะแตงกวาญี่ปุ่นปลูกได้ตลอดนะจ๊ะมีกินตลอดกินผักญี่ปุ่นไปก่อน เบิ่งขนมจีนญี่ปุ่น เหนียวนึบเหนียวนึบนี่ โซเมงคนญี่ปุ่นบอก เรียก โซเมงโซเมง กินกับน้ำยาอย่างกระแซบจ้ะพี่น้อง มีหลายแบบจ้ะ แล้วแต่ยี่ห้อใดคนใดกินแล้วก็ มักรสชาตินะจ๊ะมันมีให้เลือกหลาย บ่อึดเส้น แกงกรอบ สดๆนะจ๊ะ ถั่ว <laughs> ต้นหอม มื้อนี้กินอีหลี ผักสด มีถั่วญี่ปุ่น กรอบๆจ้ะพี่น้อง ผักสดๆนี่กินกับหยังกระแซ่บนะจ๊ะ ที่จะเรียกการกิน แซ่บแซ่บแซ่บ ไม่ได้กินโดน เบิ่งสตอ จากสวนจ้ะ จากสวนพี่ย่า ได้กินสตอแต่ว่าสวนตัวเองนะยังเป็นดอกอยู่ ได้กินพุละจ้ะเดือน6กำลังเป็นดอกสวนตัวเองนะ อันนี้มากินของพี่เพิ่นก่อน ผักกระหวานพี่น้องเลยแบบ นี่ยังก็จะ ผักสดๆเนาะ พูดถึงสดเก็บจากสวนก็ ไม่กิน ไม่แซ่บ นี่ยังก็แซ่บ ยังกรอบ สิเบิ่งกุ้งฝอย อยู่ญี่ปุ่นก็มีกุ้งฝอยกินเด้อจ้าพี่น้อง เบิ่ง กุ้งฝอยจ้า แซ่บจ้า น้ำยาเนาะจ้ะ มันมีความเผ็ด กลมกล่อม พูดถึงน้ำยาป่า น้ำยาใต้ รสมันสิจัดจ้านเนาะ อันรสชาติจัดจ้านมันคือกัน มันสิกินกับพวกผักพวกหยังก็ได้เบิด กินกับอาหารทุกอย่าง มันเข้ากันเบิดน่ะ อาหารแบบรสจัดๆน่ะ แซ่บ แซ่บคือกัน กินเข้ากันได้เบิด ตอนนี้กินถั่วญี่ปุ่นไปก่อน ถั่วไทยเริ่มเดือน 7 เดือน 7 เดือน 8 เพราะทางนี้มันหนาวนะจ๊ะ มันปลูกได้ช้า แถวๆว่าญี่ปุ่นทางใต้น่ะ ตอนนี้ได้ขายแล้วจ้ะ สั่งจากทางใต้มากินเทื่อนึงแล้ว ถั่ว แต่ว่าของตัวเองปลูกเนี่ยต้องรอกินพุ้นละ เดือน 8 เดือน 8 เดือน 9 หนาวได้กินช้า มะเขือพริกเอยพุ้นละ เดือน 9 เดือน 10 น่ะ ได้เก็บได้กิน แซ่บค่ะ กินย่างเดียวมัน เนื้อย่าง กลับมาต่อ นี่ล่ะ น้ำยาป่าใต้ เจ้าของบ้านสองตัวนี่สงสัยไปนอนละ สุกี้กับอันโตมะ หมากับแมว ก็ไปนอนจักหน่อยเดี๋ยวเพิ่นก็มาป่วน มาเป็นหมู่ <laughs> โอ้หน่อไม้ก็กรอบๆสดๆจ้ะ แซ่บกันแซ่บปานหยัง ผักก็สดกรอบ แซ่บครับ ขอบคุณคนทำน้ำยาใต้ให้กิน กินสมใจ ไม่ได้กินโดน แซ่บมากจ้ะ แล้วก็สิไปต่อทุเรียนจ้ะ ทุเรียนล้างปาก สั่งมาสี่ลูก พี่เพิ่นสั่งมาสี่ลูก ยาก็แบ่งเอาลูกหนึ่ง เพิ่นก็เอาไว้ให้ลูกใหญ่สุด มื้อนี้ก็สิจัดจ้ะพี่น้อง อยู่ญี่ปุ่นมันแพงเนาะ โดนๆก็กินเทื่อนึง แต่ว่าปีนี้เนี่ย กินสามรอบนี้แล้ว รอบที่สาม ได้กินหลายสุดแล้วปีนี้ ซื้ออยู่อีออน โอมากะริ สองรอบ อันนี้พี่เพิ่นสั่งก็เลยสั่งหารเอากับเพิ่น ก็ว่าเจ้านี่เพิ่นการันตีความแบบอร่อย แบบแก่ๆ ถ้าทุเรียนอ่อนเพิ่นสิบ่เอาเงินเลยจ้ะ เป็นแม่ค้าที่ซื่อใจลูกค้ามาก บ่ว่าผู้ใดเนาะ พูดถึงแม่ค้าลูกค้า คนเฮามันต้องซื่อใจกัน แบบว่า เคลมแบบของเฮาบ่ดี ลูกค้าติมาเฮาก็เคลม แต่ว่าความเป็นจริงมันก็ต้องเป็นจริงเนาะ บ่แม่นว่า บางคนพูดถึงลูกค้า บางคนก็บ่แม่นว่าดีทุกคน อาจสิหลอกกินของคนอื่น แล้วก็บอกว่าบ่ดี แต่คนเฮามันก็ต้องมีหลักฐานเนาะจ้ะ ก่อนสิเคลมสิหยัง ถ่ายรูปไปให้เขาเบิ่ง ให้แม่ค้าเบิ่ง คนเฮามันต้องซื่อสัตย์แบบ ทั้งแม่ค้าและลูกค้าซื่อใจกันจ้ะ เพราะว่ายาก็เป็นลูกค้ามา เป็นแม่ค้าคือกัน ก็ต้องเข้าใจกันเนาะจ้ะเนาะ ทุกอย่างมันต้องใจ ซื่อใจ จ้ะ มากินกันต่อไป <laughs> จ้ะ ผักก็หวานกรอบครับ แซ่บแซ่บแซ่บ เฮ้ยจังหู้เลยจังหู้ ผักสดก็กรอบทุกอย่าง หนึ่งก็แซ่บ ผักคะน้า ผักคะน้าเป็นดอกพี่น้องโอ้ยสดๆจากสวนพุ่นนะ จะแม่นเป็นตาแซ่บพุ่นนะอุลัวอุลัวโอ้ ก็สิได้กินผักคะน้าเด้อ ปลูกกันยากพี่น้องเลย พี่เพิ่นปลูกก็สิขึ้นก็สิได้ขาย ปลูกยาก ผักไทยมันก็บ่แม่นว่าปลูกง่ายทุกอย่างเนาะ เพราะว่าอาคิตาเมืองหนาวจ้ะ ผักบางอย่างก็ปลูกยากยาก มันแซ่บ ขนาดโอ้ ปีนี้ ได้กินเทื่อที่สองเทื่อนั้นยังอ่อนน้อยๆอยู่ เพิ่นอันคัดอันที่บ่งามออกมาแล้วก็มาผัดอันน้ำมันหอยกินกันโอ้แซ่บ อันนี้รสนี่ใหญ่แล้ว ที่เพิ่นเก็บให้กำหนึ่ง เราไปผัดน้ำมันหอยกิน มื้อนี้ตั้งใจอัน มาซื้อ ตู้แช่แข็งของตัวเอง อยู่ใกล้ๆเพิ่น ก็เลยมานอนกับพี่เพิ่นคืนนึงเพราะว่าตัวเองก็ยังงานยังสวน ดูกินได้ยันโทรศัพท์สายชาร์จโทรศัพท์ครับพี่น้อง โอ้เจ้าของบ้านนี่เว้ย เบิ้ง โตมา เดี๋ยวของพี่ยาขาดนะ โอ้ไอ้อ้วนนี่ โอ้ยพี่น้องเห็นบ่ทุเรียน มันแสงสะท้อนไฟก็ได้
ปิดไฟเหรอ
<laughs> มันบ่เห็นทุเรียนปิดไฟกินทุเรียนมันสิเห็นบ่ฮะ <laughs> โอ้ เกะมา เขากินไหม
ไม่กินนะ
เออมาสิ
แต่แมวอ่ะดมดมแล้วก็วิ่งเลย
เหรอโตมาโตมาทุเรียน
ไป
มาดมแล้ว โอ้ยพี่น้องเบิ่งทุเรียน สั่งมาจากอันคนไทยที่ขายอยู่ในญี่ปุ่นนะจ๊ะเนาะได้4ลูกแบ่งเอากับพี่อันย่าเพิ่นลูกหนึ่งโอ้ยแซ่บเจ้านี่การันตีจ้ะถ้าบ่แก่บ่หวานนี่เพิ่นสิคืนเลยจ้ะคืนเงินเลยจ้ะเนี่ยของดีจ้ะเจ้านี่โอเคเลยมีมาตรฐานโอ้ยติดบกออกสมบัตินี่กล้องก็ได้บ้านนะคะนี่คือเจ้าของบ้านนะคะนี่ดีใจที่พี่ยามานอนด้วยดูเขาตื่นเต้นนะโตมะสุดหล่ออยู่นู่นโตมะคุงโตมะ
โอ้ย
ทักทายหน่อยโอ้โหนั่งหล่อเชียนั่งหล่อเชีย
พักสักพัก
ดูคนนี้ก็นอนนอนรอนอนรอ
นอนรอนอนรอให้หอมขึ้น
นอนรอนอนรอให้เกาให้หอมคิดถึงพี่ยาเลยลูกดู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 นี่นี่นี่ดูนี่ต้องเลียยันหูยันรูจมูกคิดถึงคิดถึงนี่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 รักกันรักกันโอ้ยดีใจดูเขาดิสุดยอดอะโอ้ยนานๆทีจะมามีสาวมาหาเนาะ
แรก
ตื่นเต้นตื่นเต้นสุดยอดอะโตมาสุดหล่อก็นั่งนิ่งเลยนั่งแบบสุขุมมาก
สักพักสักพัก
ยังไม่ดื้อยังไม่ดื้อยังวิ่งใส่ไม่ได้ไม่เหมือนใน
อ่า
สุกี้คุงนะโตมานี่คือนั่งกินข้าวตอนเย็นนั่นแหละ
ผมก็
ถ้าพี่ยาเป๊กเมาร้องเพลงนี้จะมานั่งตักคุณเธอจะมา feeling ด้วยมาอยู่เป็นเพื่อน